สวัสดีครับวันนี้พบกับโจดีครับนะครับโจอยู่ที่บ้านพักเนานะครับตำบลอีปุ่มอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับมื้อนี้มาสอบถามผลผลิตนะครับจากผู้ใช้จริงนะครับได้ซี่ผลผลิตค่ายไปแล้วนะครับภายในเมื่อเมื่อสองเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับ อ่ะสวัสดีครับแม่แม็กสวัสดีครับคุณแม่ซื้อยังครับ
ชื่อนางทิติยพรแก้วเวียนค่ะอยู่บ้านนา
ครับผม
อีปุ่ม
เอาแม่แม็กเอาข้าวโพดดีครับก็ก็ห้าศูนย์มาใส่จากทุ่งครับ
สิบแปดถุงค่ะ
สิบแปดถุงนะครับแต่ว่าก็ทยอยซี่ไปเรื่อยๆแม่นบ่ครับแต่ว่าที่ซี่ไปเมื่อเมื่อเช้านี้นะครับก็คือเป็นจุดสุดท้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประมาณจักทุ่งปุ้ยก่อนครับ
อันข้าวโพดให้ได้หกร้อย ยี่สิบสามถุง
อืมที่เรือสุดสุดท้ายนี่นะเนาะครับที่อยู่ในเราที่ซี่ไปเมื่อนี้ประมาณหกร้อยยี่สิบสามถุงนะครับถุงปุ้ยนะครับได้ผลผลิตจากท่านก่อนครับแม่แม็ก
ค่ะ ได้ ได้ผลผลิตสี่แล้วได้พันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดถังค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดถังนะครับที่ซี่ไปเมื่อเช้านี้แกถ้าคิดเป็นกิโลกรัมก็ที่อยู่ประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นห้าพัน เก้าร้อย กว่ากิโลกรัมนะครับเกือบสองหมื่นหกพันนะครับกับผลผลิตออกมาดีแม่นบ่ครับแม่แม็ก
ดี
ครับประทับใจบ่ครับ
ประทับใจอยู่ค่ะ
ครับปีหน้าใส่เพิ่มบ่
<laughs> พี่หน้าใส่เพิ่มให้หกเก้ามันนี่คือใส่เพิ่มมาหรอกค่ะ
<laughs> พอมาใส่เต็มอัตราแล้วแม่นบ่ครับ
ใส่เต็มอัตราแล้ว
แต่ก็ยังใส่ต่อนะครับ
เป็นอย่างใส่ต่ออยู่
อ่าดีครับเก้าเก้าห้าศูนย์เยี่ยมบ่ครับแม่แม็ก
ดีค่ะก็เก้าห้าศูนย์ยังค่ะ
เยี่ยมครับ